สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินค่ะ <coughs> วันนี้นำเสนอตริตริตีตรีของอ้วน <laughs> ขนมหวาน กินขนมหวานกันจ้ะ เห็นมันน่ากินดีก็เลยซื้อมากิน เอาไหนดีก่อน เอาเป็นช็อกโกแลตกันเนาะ เอาตรงนี้ก่อน เยอะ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  ชิมนี้ นิดเดียว ชิมให้ดู มีช็อกโกแลตลงหล่น ไอแต่อยากกินของหวาน ไม่หายก็กินไปเถอะ รอให้หายไม่ได้กินพอดีเนาะทุกคน อี หก น้ำตาล โดยส่วนตัวไม่กินน้ำตาลแบบนี้ ขนาดทำโรตีอะนะ สั่งเขาแค่ นมอย่างเดียวไม่เอาน้ำตาล อื้อหือ ขัดใจ
ขออันหนึ่งแม่
ที่ไหนคะ เอาช็อกโกแลตนี่ก็ได้ค่ะ
ชิ้นช็อกโกแลต
ชิ้นเล็กสิชิ้นเล็ก เอาหน่อย
ขอบคุณจ้า
อ่ะเดี๋ยว มาดิ มากิน มาโชว์สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะนานาก่อนสวยๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ อืมอร่อย
นี่ให้เพื่อนเสื้อผ้า ไอ้นี่สงสัยจะเก็บไว้ให้พ่อ เพราะพ่อชอบกิน แม่ขอบาย โรตีแม่ชอบกินแบบ ใส่นมอย่างเดียว ถ้าสั่งโรตีนะ หวานจับใจทุกคน เห็นแม่อ้วนอย่างนี้นะ แม่ก็ไม่ได้กินหวานขนาดนั้นนะทุกคน จริงๆ เอายัง พ่อ เอายัง <laughs> ยังไม่ไหว เดี๋ยวเขากินรอบดึก ส่วนแม่นะ เอาจริงๆแม่ชอบถูกใจตัวนี้ ถูกใจตัวนี้ กระดูกหมากระดูกแมวจ้ะ เพชรคือกระดูกอ่ะ <laughs> อันนี้ซอฟต์มาหน่อย ไม่หวานมาก วันนี้ฉ่ำมากเลยทุกคน พ่อเป็นคนติดหวาน คนที่กินหวานที่บ้านนี้คือพ่อนะ แต่กินหวานไม่อ้วน ขนาดไข่เจียวเขายังใส่น้ำตาลเลย เดี๋ยวคลิปหน้านะ แม่อาจจะทำแบบ ทำไข่เจียวใส่น้ำตาลให้พ่อกินโชว์ แปลกเนอะ แม่ไม่ไหว อันนี้ซอฟต์ลงมานิดนึง ไม่หวานมาก กำลังดี มันก็ต้องกินบ้างอะทุกคน ของหวานขนมเนาะ ของหวานขนมกรุบกรอบอย่างเงี้ย รีแลกซ์ ปกติ แม่จะเป็นคนไม่กินของจุกจิกขนมแบบกรุบกรอบอะไรเหมือนเด็กๆไม่กิน ไม่ชอบกิน แต่ถ้าวันไหนที่อยากกินอะ ซื้อถุงใหญ่เลยอะ อย่างพวกเลย์พวกอะไรเนี้ยนะ ซื้อถุงใหญ่เลยถุงละ 60 เนี่ย โห 60 สองสามถุงกินสะใจ อันนี้นะ เอามา มากินก่อน อ่ะ โชว์คำหนึ่งแล้วค่อยไป มันหล่นหรือเปล่า ไปกินตรงโซฟา อีวี่ ไม่ต้องเก็บหรอก เดี๋ยวมาเก็บเอง มันร่วงหรือเปล่านะแถวนั้นอะ
ไม่ร่วง
เอานี่ไปด้วยอะ ถ้าร่วงแล้วเก็บมาให้แม่ด้วยนะ เก็บทุกอันเลยนะ ไม่งั้นมดขึ้น
จ้ะ
ใครให้ไปนั่งกินโซฟาเนี่ย แม่บอกเหรอ แม่อนุญาตแล้วเหรอ
อนุญาตแล้ว
ตรงไหน ตอนไหน
ตอนนี้แหละ
ยังไม่ได้อนุญาตเลย ไปกินตรงโซฟา ไปแล้วจ้ะ เอาขนมหวานมายั่ววันนี้ <laughs> ขนมหวานของอ้วน <laughs> ไปแล้วนะคะ ที่เหลือให้พ่อกับลูกกินจ้ะ แม่ไม่ได้แบบเป็นคนอ้วนแต่ไม่ได้กินหวานอะไรนะ หวานนี่ไม่เอาเลย ครบสามรสเนาะ ถ้ากินอย่าง อันนี้สงสัยพ่อกับลูกจะจัดการรอบดึกค่ะ ไปแล้วจ้า แวะมาทักทายก่อนนอน ใครกล้ากินเหมือนแม่ก็กินได้นะ อร่อย คลายเครียดเวลาเราปวดหัวเงี้ย กินของหวานแล้วหายเลยนะทุกคนลองดูนะ แม่ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ
อิ่มแล้วจ้ะแม่
บ๊ายบายค่ะ ไปกดให้แม่หน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อ่ะ